สวัสดีครับ เริ่มแรกในเนื้อหานี้ เราจะมาเรียนรู้ในส่วนของ เริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2013 นะครับ มาดูซิว่าเมื่อเข้าสู่หน้าจอหลัก ของโปรแกรม PowerPoint ลักษณะการทำงานลักษณะหน้าจอจะเป็นอย่างไรนะครับ ในที่นี้จะขอนำเสนอในส่วนของ PowerPoint 2013 นะครับ ไปที่เมนู Start ครับ จากนั้นไป All Program จากนั้นไปที่ Microsoft PowerPoint 2013 ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2013 ขึ้นมาแล้วนะครับ ลักษณะหน้าจอก็จะแตกต่างจากเวอร์ชัน ก่อนหน้านี้ ที่ผ่านมานะครับ ใน เวอร์ชันนี้จะเป็นลักษณะของการเลือกธีม สามารถเลือกธีมได้นะครับ เลือกธีมที่เราต้องการได้ นะครับ แล้วก็คลิกสามารถสร้างได้เลยนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีธีมให้เรา เลือกดูว่าเราจะใช้ธีมแบบไหนนะครับ ในที่นี้เราจะมาสาธิตการใช้งาน อ๋อลืมบอกไปนะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ สามารถที่จะค้นหา template เลือกธีมนะครับ ธีม template ตัวเนี้ย ออนไลน์ได้ นะครับ เดี๋ยวผมขอ นำเสนองานแบบว่างเปล่าก่อนนะครับ งานนำเสนอเปล่าครับ ในส่วนแรกที่จะมาทำความรู้จักนะครับ ก็คือในส่วนของ ต้องเรียกว่า Quick Access Toolbar นะครับ Quick Access Toolbar ในส่วนของ Quick Access Toolbar ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้อันนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ Quick Access Toolbar ส่วนนี้ ตรงนี้นะครับก็คือจะเก็บคำสั่ง แบบย่อเอาไว้นะครับ แบบย่อเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การเซฟนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการ refresh นะครับ refresh แล้วก็ในส่วนของการ undo นะครับ ย้อนกลับได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของการนำเสนอสไลด์นะครับ เพิ่มเติม และที่เห็น ลักษณะ ที่มีสามเหลี่ยมตรงมานี้ก็คือสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ในเมนูอื่นๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ และในเวอร์ชันนี้นะครับยังมีโหมดสัมผัสเมาส์ตรงนี้นะครับ อันนี้ใช้สำหรับในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับ อันนี้ เมื่อเราใช้ลักษณะของหน้าจอที่ ระบบใหม่ที่เป็นทัชสกรีนก็สามารถใช้ลักษณะ ตรงนี้ได้เลยนะครับเมาส์ทัชสกรีน นะครับ ถ้าจะนำออกก็ติ๊ก ที่ โหมดสัมผัสเมาส์หรือว่าโหมดอื่นๆที่เราจะออกติ๊กเครื่องหมายถูกออกได้เลยนะครับ นี่คือการ เรียกใช้งานของ โหมด Quick Access Toolbar นะครับ คือการเรียกคำสั่งแบบย่อนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของ Title Bar นะครับ ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่า Title Bar อยู่ตรงไหนนะครับ ลองเดาสิครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Title Bar เนี่ยนะครับ ก็คือจะบอกถึง ชื่อนะครับ บอกถึงชื่อไฟล์งานของเรา แล้วก็บอกในส่วนของประเภทของงานของเรานะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่วนนี้เรียกว่า Title Bar นะครับ Title Bar ทีนี้มาดูในส่วนของ Ribbon นะครับ Ribbon เนี่ยก็คือจะแสดงในส่วนของ แท็บต่างๆนะครับ Ribbon ตรงไหนครับ ลองเดาสิครับ Ribbon ก็คือในส่วนของตรง นี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า Ribbon นะครับ Ribbon ส่วนของ Ribbon เนี่ยนะครับ ก็จะแสดง แท็บออกมาเมื่อเราคลิกแท็บต่างๆ อันนี้เราคลิกแท็บในส่วนของ แท็บหน้าแรกนะครับ แท็บหน้าแรก ก็จะมี Ribbon ออกมาแบบนี้นะครับ Ribbon ออกมาแบบนี้ นะครับ Ribbon นะครับ ตรงนี้นะครับ Ribbon นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย คำสั่ง ของแท็บต่างๆนะครับ เป็นหมวดหมู่ชัดเจนนะครับ เพื่อการใช้งานที่สะดวกรวดเร็วนะครับ ตรงนี้ เมื่อเราคลิก แท็บแทรกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแสดงริบบอน ในส่วนของเครื่องมือ ให้เราเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือริบบอนนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็คือแท็บต่างๆนะครับ แท็บต่างๆ ก็จะแสดงเมนู ให้เราเลือกนะครับ เมื่อคลิกแท็บพวกนี้นะครับริบบอนก็จะขึ้นมานะครับนะ ต่อไปในส่วนต่อไป นะครับ จะมาดูในส่วนของ ปุ่มเมนูที่ไว้ควบคุมหน้าต่างนะครับ คือส่วนตรงนี้ครับ นะครับ ไว้ควบคุมหน้าต่าง ไม่ว่าจะเป็นการยุบโปรแกรมนะครับ การย่อหน้าต่างโปรแกรมแล้วก็การปิดนะครับ ปิดโปรแกรมนะครับ อันนี้คือปุ่มควบคุมหน้าต่างนะครับ ปุ่มควบคุมหน้าต่าง จะไปสำหรับจัดการหน้าต่างของเรานะครับ ถัดลงมานะครับ ถัดลงมามาดูในส่วนของ Slide Thumbnail นะครับ Slide Thumbnail คือส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทั้งหมด ส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เรียกว่า Slide Thumbnail หรือว่า Outline นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรวมเอาสไลด์ต่างๆเนี่ยมันย่อเล็กๆ ให้เราช่วยในการจัดการสไลด์ของเรานะครับ สามารถทำงานให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมี thumbnail แต่ละกล่องแต่ละกล่องนะครับ ส่วนนี้นะครับเรียกว่า slide thumbnail นะครับ slide thumbnail ว่า outline นั่นเองนะครับ ต่อไปครับก็มาดูฝั่งขวาตรงนี้นะครับ เมื่อดูตรง slide thumbnail แล้วนะครับ เมื่อเราคลิกสไลด์ต่างๆเนี่ยนะครับ thumbnail ต่างๆเนี่ยก็จะโชว์ในส่วนของ slide area ตรงนี้นะครับ slide area นี่นะครับ slide area ซึบเนี่ยทั้งหมด ในส่วนของ slide area เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของการแก้ไขสไลด์ของเรานะครับ ของการแก้ไขคำแล้วก็สามารถแทรกภาพแทรกมีเดียต่างๆนะครับ ได้นะครับ อันนี้คือพื้นที่การทำงานนั่นเองนะครับ slide thumbnail เนาะอ๋อขออภัยครับ slide area ครับ slide area ขออภัยครับ thumbnail ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ slide area นะครับ ไม่งงนะครับ ส่วนนี้ slide thumbnail ส่วนนี้ slide area นะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของ status bar นะครับ status bar ตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับ status bar ปั๊บในส่วนของ status bar นะครับเดี๋ยวมาดูชัดๆนะครับ เพราะว่าเล็กจะขยายให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้โอเค ในส่วนของ Status Bar ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวบอก สถานะการทำงาน นะครับบอกสถานะการทำงานของ สไลด์ของเรานะครับ อันนี้อยู่สไลด์ที่1นะครับจากทั้งหมด5นะ5สไลด์ นะครับ เป็นภาษาไทยอย่างนี้นะครับ อันนี้ลักษณะการทำงานของ Status Bar นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็จะมีในส่วนของ การโน้ตแล้วก็การคอมเมนต์นะครับ การโน้ตและการคอมเมนต์ คือส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูดีกว่านะครับ ปั๊บเอาดูตรงนี้โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของ การโน้ตแล้วก็ การคอมเมนต์ การโน้ตก็คือการจดย่อนะครับ การแสดงความคิดเห็นในสไลด์ของเรานั่นเองนะครับ โน้ตย่อไว้ นะครับ กันลืม ตัวต่อไปนะครับก็คือเป็น ตัวที่เรียกว่า view button นะครับ view button view button คือส่วนตรงนี้ครับ view button ตรงนี้นะครับก็จะใช้ในการ กำหนดมุมมองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการ ดู thumbnail แบบดูสไลด์ของเราทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าการโชว์สไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ การ โชว์สไลด์แบบ ให้เห็น area ให้เห็นพื้นที่ slide area ของเรา แล้วก็เห็น thumbnail ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับหรือจะโชว์แบบเป็นหนังสือ นี่นะครับ คือกำหนดค่ามุมมองต่างๆ นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับคือเป็นการซูมนะครับโอ้ขออภัยครับ ตัวต่อไปเป็นการซูมนะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับซูม ดู slide area ของเรานะครับ การซูมดู slide area ของเรา ตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าซูม 92% อย่างนี้นะครับ มาดูวิธีการซูมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คลิกเครื่องหมายบวกนะครับไอ้ตรง slide area ของเราก็จะเพิ่มขยายขึ้นนะครับ เมื่อคลิกลบ slide area ของเราก็จะลบ ลงย่อลงมานะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ คือ หน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักของการทำงานของ Microsoft PowerPoint นะครับ ที่พูดไปข้างต้นนะครับ ในส่วนของแท็บเมนูต่างๆเนี่ยนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในเนื้อหาต่อไปนะครับ ว่าในแท็บต่างๆเนี่ยนะครับ มีริบบอน ในส่วนของ คำสั่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้ในเนื้อหาต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ